อ่าสวัสดีครับพี่น้อง ก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การกำจัดวัชพืชนะครับ หรือว่าดายหญ้านะครับ ผมก็เสียหญ้าออกนะครับ เตรียมใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้มันพื้นที่สองไร่นะครับ เดิมที่ปลูกได้สิบเจ็ดสิบแปดตันนะครับ ตอนนี้ก็จ้างคนงานนะครับจ้างคนงานตามที่โพสต์นะครับ ตามที่โพสต์โพสต์ประกาศจ้างหาแรงงานนะครับไร่ละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทก็ได้พี่น้องนะครับ พี่น้องบ้านไก่ลูกเคียงนะครับเพิ่นมาอ่าติดต่อนะครับทางเพจนะครับ ทักกันนะครับก็รู้จักกันก็เลยอ่าครับพายางเมืองแล้วก็ตกลงเมากันนะครับ ที่ไร่ละ 450 บาทนะครับผมสำหรับอ่าปลูกของเรานะครับ ก็จะเน้นหล่องใหญ่นะครับนะครับ เน้นไม่บ่เบิกบ่กบครับผม เอาข้องเนี่ยมันคือครูจังสิ
ไปเฮ็ดใจจังไดถึงหก
<laughs> ยังฮะ อ้าว <laughs> อาจมจมพระที่จมยังเปล่ามา <laughs> ฮะอันไหนครับผู้ชายป้าตัวเอามึงเอามึงมัน
โอ้มันปีหนาวห้างก็นี่เด้อมัน
<laughs> เที่ยวเนาะ
อยากดีจักหน่อยบ่วะ
เฮ้
แรกกันห้างตัวนี้เขาว่า
ว่า
พี่น้องว่า
มันมันห่างโพดบ่ครับ
โอ้ยมันก็ห้างสุดยอดแล้วเว้ย
ว่าเอาถามเบิ่งถามเบิ่งถามรุ่นหัวหารุ่นหัวกันยังวะ
แต่ว่า
เฮ็ด
เออมันทั้งคุณทั้งไตมันคนละเจ้าเตียใหญ่
<laughs> ใจตัว
ว่ากันมาตี
ทางไหนทางไหนฟังคุณบ่
ว่าใกล้ๆพุ่น
อ๋อมันทีบ่ครับ
โอ้ยมาผสม
กับเขาก็ได้คนแล้ว
กระทั่งนี่แม่นอยู่นี่ห้างพอดีอยู่นี่
ว่าอ๋ออันทั้งไตแม่นบ่
แม่น
คนละเจ้ายาย
เจ้า
เด็กน้อย เอาเด็กน้อยจ้างเด็กน้อยมามายังวะ
มันมันจากที่ต้าบัดที่บัดที่พอดี
อ่า
ลงไปห้าง
ปีนาปีนาคันมีเฮ็ดเปลี่ยนสายติดสร้างข่อยมากูให้รถ
โอเค โอเค
คักคักอยู่กันบอกอาหารจังสิข่อย
<laughs> เอาเพิ่นปลูกกันยังว่าอยู่นี่ใส่ใส่ละลำมันแปดสอบ
เออนั่นแล้ว
อ่าแปดสอบตอนนี้ล่ะสองไร่เนี่ยสิบเจ็ดตัน
ตอบไล่เดียวกันตัวนั่นน่ะ
ฮะสองไร่เนี่ยสิบเจ็ดตันนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเฮาบ่ต้องเฮ็ดฝุ่นปลูกเป็นว่าเป็นว่าบ่เนาะแต่ว่ามันสิได้หัวบ่บ่ปีนี่
แต่ยังว่าอยู่นี่เปลี่ยนสายติดเพิ่นจะเฝ้ามาหัวขวดแต่ว่าหัว
ได้
<laughs> อ่าเอาสิเอามื้อเจ้าละมากู้
ซั่น เออ
ว่าที่เป็นจังได
ก็เลยว่าอั่น
แม่น
เป็นเอาว่าปุ๋ย
ข่อยก็เลยว่า
เออ
ที่หนึ่งเพิ่นสิคุ้นบักขนาดคือขุนคนนี่แหละมันจังสิเป็น
<laughs> เห็นปะ
เออ
ขุนบ่ดีก็สิบ่เป็นหัวขุนดีก็สิเป็นอยู่อั่นดอก
นี่ล่ะจังสิได้ เพราะว่ามันห่างร่องกับห่างอีกนะ
เออทดลองทดลอง
มันห่างชูแนว
แล้วก็ทดลอง ทดลองที่
เออ แต่มันได้นี่โอ้
ที่บ่เบิกอีกต่างหากเลยทดลองมึง
เออ
เออ
ยังงานนั่นล่ะ
จังหวะลองมึง
ก็เลยว่าอั่นโอ้ยมันเป็นจังไดล่ะแปลงสาธิตเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นก็ว่าอยู่อันบ้านน้องแก่อันแม่นะมีหมองเมฆนั่นเพิ่นว่า
อืม อ่าครับ
ร่องก็ห่างต้นก็ห่าง
อ่า
เพิ่นก็ย่างต่ำเพิ่นก็ได้ไร่ละแปดตันอยู่
อ่า ของของเพิ่นนั่นบ่หรือเพิ่นเว้าของผม
เพิ่นว่า ทางแม่มีหมองเมฆนั่นน่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นก็เลยว่า
ทางเพิ่นล่ะเพิ่นบันเอง
เพิ่นเว้าเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยผู้ข่อยตัดไร่ละหาตันผู้ข่อยก็อ่อนซ้อนอยู่สนุกว่า
อืมอ้าวโน่นเนี่ยมันบ่เกิดเลยตัวนี้
บ่ได้ไร่ละสี่ตันแปดตันมันสิบ่หัว
มันบ่เกิดนี่หรอกกันบ่เกิดกระเสียไปเลย
แม่น
ว่าหนึ่ง
แม่น
ก็สิมาสามแหน่
ตาม
เออบ่สามเว้ยต้องเอามาสาม
ฮะ บ่สาบบ่สาบ
ถือว่าปล่อยลง
โอ้เพิ่นนั่นลังว่า
เออปล่อยลงมาเลย
ถือว่าแหกกันเอา
ก็ยังว่าเลยว่าแปลงสาธิตเพิ่นบ่สามมันสิใหญ่บ่ทันกัน
เออ แม่น
เพิ่นว่า
เกิด
ก็เลยว่าซั่นโอ้
แม่นบ่แม่นบ่แม่
โอ้ก็เลยว่าจั่งซี้มัน
สามก็สามย่ำนี่ละ
บ่สามมันสิเป็นของแท้ของปลอมก็ซะ
เอา มาเมืองมาเมืองจังสิมันคือห่างคักห่างแน่เถอะบัดนี้
เดี๋ยวเจ้าว่า
อ้าวเป็นว่าเป็นว่าเป็นแดงใจวายอยู่แม่งบาดเนี่ยมื้อนี้บ่เกิดครับพี่น้องเอ้ย
พูดพูดผุนนี้ครับพูดเออได้ละนั่น
ไส แม่งผู้ใดใหญ่เนาะน่ะนี่เนาะปาดมันบ่แม่นเป็นว่าตัวมันบักบักบักหนาละ5เมตร5เมตรเป็นต้นนี่
ฝนตกเอามาสามไว้กับท่านอยู่
ครับครับเดี๋ยวสิตัดยาวๆเตรียมอยู่นั่นเตรียมลำมันไปทาสามอยู่รถหนึง <laughs> เอ้ามันก็มันห่างเนาะก็สิบ่เบิดว่ารถอยู่ว่ะถ้าหมู่ว่าบ่คือก็สิได้ย้อนเข้าหั่นตัว โอ้ระยะครับ บางต้นก็เกือบ 2เมตรบางต้นก็บ่ถึงเมตรจักคิดนำมาปี
บ่นี่เด้ นี่แล้วซ้ำนี่พอดีอยู่
ฮะแม่นบ่
นี่ พอดีอยู่นี่ นี่ซ้ำนี่พอดีนี่
เนี่ย ว่าใช่
มันแล้วอะมันห่างโพดจังสันมันห่างโพดน่ะ
แม่นบ่
นี่นี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
โอ้แต่น่าเล็กน้อยยายเนาะก็ตาม
อันนั้นมันห่างโพดน่ะเห็นบ่
ว่าครับเออแม่น
มันบ่แม่นว่ามันบ่เกิดนี่แต่เป็นใจห่างโพดตีนั่นน่ะ
โอ้ยแม่นอีหลีนี่มันบ่มีสับเลยแม่งบักสามเมตรตัวนี้
เออ อืม
ป้าโธ่อันนี้เงาหนึ่ง
นั่น
ยายเอง
นี่ซ้ำนี่จังพอดี
เทิงเทิงบ่เสียบก็มี
โอ้ ฮะ
บ่เสียบก็หลาย
เห็นเป็นลำบ่
โอ้ยลำแหงคอรอ
ทั้งเขาเอาคิวลงทั้งเขาเอาคิวลง
ว่า
คันเอาคิวลงบ่เกิดนี่มันมันกลับตามันน่ะ
เทิงตาก็หลง
ฮะ
ส่วนมากคนหลงเด็กน้อยล่ะมันหลง
กลับตามันบ่เกิดเด้
อืม
เวลาเฮาสักเนี่ยเฮาต้องมึงตาคิวมันพร้อมเด้
มันหลง นี่จังสินี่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 
อืม
มาเบิ่งครับนี่อาจารย์นี่
เออเอาให้เพิ่นมึงว่า
ใช่
เออบ่แม่นนี่คือ
ถูกถูกวิธีบ่ถูกวิธี
มันเกิดมันเกิดทั้งฟ้าบ่
มันดันขึ้นมาว่านี่คืออยู่
ฮะ
อยู่แตว่ามันเปลี่ยน
เอาปาน
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่บ่ถึกนี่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 บ่เกิดเลยนี่.
เพิ่นนั่น